ตัวอย่าง 5.23 นะคะ เขาให้เราหาสมการในพิกัดทรงกลมนะคะของสมการ x ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสองลบ z ยกกำลังสองเท่ากับ0นะคะ ตรงนี้เราจะสังเกตได้ว่าตรงเครื่องหมายหน้า z ถ้าเป็นบวกมันก็คือโลยกกำลังสองเลยใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้มันเป็นลบเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องแทนค่าของ x y แล้วก็ z ลงไปนะคะ ก็คือ x ในพิกัดทรงกลมก็คือ x เท่ากับโล sin ฟี cos เซตา y เท่ากับโล sin ฟี sin เซตาแล้วก็ z เท่ากับโล cos ฟีนะคะเอา x y z ตัวนี้แทนลงไปนะคะ ก็จะกลายเป็นโล sin ฟี cos เซตากำลังสองบวกโล sin ฟี sin เซตายกกำลังสองลบโล cos ฟียกกำลังสองเท่ากับ0นะคะ กระจายออกมาเนาะ ก็จะกลายเป็นโลยกกำลังสอง sin ยกกำลังสองฟี cos เซตาบวกโลยกกำลังสอง sin ยกกำลังสองฟี sin ยกกำลังสองเซตาลบโลยกกำลังสอง cos ฟีเท่ากับ0นะคะอ่ะทีนี้เรามาดึงตัวที่มันเหมือนเหมือนกันออกนะคะ อย่างตัวนี้กับตัวนี้เห็นไหมคะ เหมือนกันเนาะครูดึงนะคะ ข้างในก็จะกลายเป็น cos ยกกำลังสองเซตาบวก sin ยกกำลังสองเซตานะคะ ซึ่งก้อนนี้มีค่าเท่ากับ1เราก็จะเหลือแค่โลยกกำลังสอง sin ยกกำลังสองฟีลบโลยกกำลังสอง cos ยกกำลังสองฟีนะคะ ดึงโลยกกำลังสองออกเหลือ sin ยกกำลังสองฟีลบ cos ยกกำลังสองฟีนะคะอ่ะทีนี้เหลือตัวสุดท้ายตรงนี้เราอาจจะต้องไปดูนิดนึงนะคะว่าในส่วนของเอกลักษณ์ตรีโกณมิติเนี่ยมีตรงไหนไหมที่จะตอบเรานะคะว่ามันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ตรงนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเอาไปใช้ทำอะไร แต่ว่ามันก็จะได้ประมาณนี้ที่จะดูได้ง่ายที่สุดนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะอ่ะอันนี้ก็คือตัวอย่าง 5.23 นะคะ สำหรับตัวอย่าง 5.24 นะคะ จงหาสมการในพิกัดทรงกลมของสมการนี้นะคะ ครูขอแก้ไขโจทย์นิดนึงนะคะ เพื่อให้เราสามารถที่จะจัดรูปได้อยู่ในรูปที่มันแบบ น้อยๆเลยนะคะ ก็เลยเป็น z กำลังสองเท่ากับ x ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสองเนาะ เราแทนค่า z เลยเนาะ z ก็คือ rho cos phi นะคะ ยกกำลังสองก็จะเป็น rho กำลังสอง cos กำลังสอง phi นะคะ ส่วน x ก็คือ rho sin phi cos เซตาแต่ยกกำลังสองเนาะ ครูก็จะยกกำลังสองที่ทุกพจน์นะคะ บวกกับ y ยกกำลังสองก็คือ rho ยกกำลังสอง sin ยกกำลังสอง phi sin ยกกำลังสองเซตานะคะ จาก ขวามือเนาะ ครูดึง rho ยกกำลังสอง sin phi ออกมา ข้างในก็จะเหลือ cos ยกกำลังสองเซตาบวก sin ยกกำลังสองเซตานะคะ ซึ่งด้านในตัวนี้นะคะ เป็นเอกลักษณ์ ของตรีโกณมิตินะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 1 เราจะได้ rho ยกกำลังสอง cos ยกกำลังสอง phi เท่ากับ rho ยกกำลังสอง sin ยกกำลังสอง phi นะคะ เราจะสังเกตได้ว่า เราสามารถที่จะตัด rho ทั้งสองข้างออกได้ใช่ไหมคะแต่ในความเป็นจริงครูขออนุญาตมาไว้ฝั่งเดียวกันเนาะ ไม่ตัดเพราะว่าอะไรคะ เพราะกังวลว่า rho มีโอกาสเป็น 0 ถูกไหมคะ โอเค เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสมการแรกก็คือเราจะได้ rho เท่ากับ 0 นั่นเองกับ อีกสมการหนึ่งก็คือ cos ยกกำลังสอง phi ลบ sin ยกกำลังสอง phi เท่ากับ 0 นะคะ พอเป็นตัวนี้ปุ๊บนะคะ ตัวซ้ายมือ rho เท่ากับ 0 เนี่ยมันถ้าเกิด rho เป็น 0 นั่นหมายความว่ามันไม่มีกราฟนะคะ เพราะฉะนั้นอันแรกเนี่ยเหมือนเราก็ต้องตัดไป เพราะว่ามันมีกราฟถูกไหมอันนี้เป็นกราฟของ กรวยนะคะ หรือว่าโคนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็เอาที่เหลือนะคะ มาจัดรูปต่อก็จะกลายเป็น cos ยกกำลังสอง phi เท่ากับ sin ยกกำลังสอง phi นะคะ ซึ่งตัวนี้เราจะได้ 2 สมการด้วยกันนะคะ อันที่ 1 ก็คือ cos phi เท่ากับ sin phi อันที่ 2 เราจะได้ cos ฟีเท่ากับลบ sin ฟีนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะเราจะได้มุมฟีมีค่าเท่ากับ มุมที่ sin กับ cos มีค่าเท่ากันก็คือมุมพายส่วน4นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นมุมที่ sin กับ cos มีค่าต่างกันนะคะ ก็จะเป็นมุม ลบพายส่วน4ถูกไหมคะ มันจะวนมาด้านล่างเนาะ ถ้าเกิดเราวาดวงกลมอย่างนี้นะคะ มุมที่ ไซน์กับ cos ที่มีค่าไม่เท่ากันถูกไหมคะ มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเราถ้าเกิดเรามองเป็นมุมบวกมันก็จะเป็น 3เดี๋ยวนะคะ ถ้าเรามองฝั่งนี้เป็นมุมตั้งแต่0เดี๋ยวนะคะ มุมนี้คือมุมพายส่วน4มุมล่างมันจะเป็นลบพายส่วน4แต่ถ้าเกิดจะให้สอดคล้องกันนะคะว่า ฟีของเราเนี่ยจะมีค่าตั้งแต่0ถึง พายนะคะ เพราะฉะนั้น อีกมุมนึงเนี่ยตัวฟีก็จะต้องมีค่า เท่ากับ3พายส่วน4ก็ได้ถูกไหม นะคะครูขอตั้งสตินิดนึง ไซน์กับ cos ที่มีค่าต่างกันมันจะมีด้วยกันมุมทะแยงอะเนาะมันมีได้หลายมุมถูกไหมคะทีนี้เราก็ต้องเลือกให้มันสอดคล้องกับเงื่อนไขที่กำหนดเนื่องจากฟีกำหนดว่ามีค่าแต่0ถึงพายเพราะฉะนั้นมุมที่เป็นไปได้ก็ควรจะเป็นค่านี้นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะจึงตอบได้ว่าสมการในพิกัดทรงกลมของกรวยกลมนะคะจะมีค่าเป็น ฟีเท่ากับพายส่วน4และ ฟีเท่ากับ3พายส่วน4นั่นเองนะคะ ตัวอย่าง 5.25 อีกนิดเดียวนะคะ ให้หาสมการในพิกัดฉากอันนี้ให้สมการในพิกัดทรงกลมมานะคะก็จะเป็น โลเท่ากับ ไซน์เซตา ไซน์ฟีนะคะถ้าครูคูณโลเข้าไปทั้งสองข้างของสมการ นะคะฝั่งซ้ายจะเป็นโลกำลังสองซึ่งจะมีค่าเป็น x ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสองบวก z ยกกำลังสองเท่ากับ โลไซน์เซตาไซน์ฟี ตัวนี้ก็คือจะเป็น y ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้สมการออกมาละนะคะอันนี้คือสมการในพิกัดฉาก อันนี้ก็คือตัวอย่างที่เราใช้ในการเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนไม่ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงจุดนะคะเปลี่ยนจุดจากพิกัดหนึ่งไปเป็นพิกัดหนึ่งเปลี่ยนสมการจากพิกัดหนึ่งเป็นพิกัดหนึ่งนะคะมันก็จะยังคงใช้ความสัมพันธ์เดิมๆนั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นเราก็คือต้องทราบความสัมพันธ์ของการแปลงพิกัดนะคะแล้วก็เลือกมาใจให้ถูกต้องนะคะ